ดีเด้อเนาะ
โอ
โอ้ย
เจ้านะ เจ้าหน่อยหมู่ให้เจ้านะ
อ่าไม่ไม่หายากบ่
ว่าเฮาให้นั่นทางเอื้อยเพิ่นสิเป็นห่วงเป็นใยแต่เพิ่นสิบ่ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้อล่ะเด้อ
เพิ่นก็ไปสบายได้เนาะ
โดย โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ทางสะพวงก็ได้เดินทางเข้ามาในบ้านเนาะ มาเฮือนน้องนิงเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะคือเว้าเนี่ยเนาะ หลายๆคนก็อาจสิฮู้เนาะอ่ามื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อส่งสการนะ อ่า เป็นพี่สะใภ้อ่าน้องนิงเนาะเพื่อนพี่น้องทางสะพวงก็อ่า เข้ามากินทานเนาะ โดย โดยทางแม่ขาวเพิ่นก็อ่าย่างก่อนเนาะเพื่อนพี่น้อง ทางแม่ขาวแล้วก็อาจัวหรือว่าญาพอเนาะเพิ่นก็เดินทางไปก่อนเนาะโดย สบายดีสะดวง
โดยสบายดี
โดยสบายดีสาวแก้ว โดยสบายดีเนาะ โดยโดย แม่นแม่นเนาะโดยแม่น โดยโดยโดย โดย โอ้ญาติพี่น้องก็อ่า ก็หลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ถือว่ามาหลายสมควรอยู่
โดยมื้อนี้ก็
กินทานน้ำ
แม่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะสะดวก โด
เพิ่นก็ได้ล่ำลาจากโลกนี้ไปสู่โลกใหม่
แม่นแม่น
อ่านี่ก็สิคือผัวเพิ่นเนาะ
โดยอ่าเสื้อแดงก็คือสิเป็นอ่าผัวเพิ่นหรือว่าสามีเนาะพี่น้อง ทางเพิ่นกันน่ะ น้ำตาก็คลองอยู่เนาะ ทางแม่ย่าก็ร้องไห้อยู่พ่อพี่น้องเลย ตาสงสารเนาะ
บอกบอกว่าปลงศพบ้านมันเขาว่าจักบ้านไหนบ่บอกบ้าน พังแต่ไหนบ่ได้บอกจักเทื่อในบ้านน่ะบ้าน
การรถบริการส่งรถพี่น้องเอ้ย สการได้เลยพี่น้องเนาะแต่ครอบครัวของเพิ่นก็เป็นผู้ที่
รถคันเดียวบ่เนาะ
อาจสิแม่นรถคันเดียวนี่แหละ
ก็เลยสิเป็นอ่า รถเราเอง
คันนั้นใช้เครื่อง
จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าพี่น้องเอ้ย
โดยตอนนี้อ่าเพิ่นก็เคลื่อนศพไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยเฮาก็ไปพบไปพ้ออันน่ะอยู่ปราสาทเนาะโดยปะ ปะ คนก็หลายพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องเนาะ มาเต้ามาโฮมกันพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ไปไปย่างย่างเฮาก็ สบายดีเด้อทางนั้นเนาะ <laughs> โอ้ทางน้องนิงเพิ่นกันเนาะ น้องนิ้งสบายดีเด้อล่ะ โดยสบายดีเนาะโดย
เด้อน้องหนิง
อ่า
น้องหนิงเพิ่นก็บวชเป็นนางขาวน้ำหยัง
นางขาวน้ำมาพี่สะใภ้เนาะ
พี่สะใภ้เพิ่นเนาะหรือว่าพี่นางเนาะ
โดยเพิ่นก็ได้บวชนำเนาะ บวชขอบุญขอคุณเด้อให้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย มื้อนี้ก็ลมเนาะสะดวก
แม่น
ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ยผู้ ต้นไม้กันเนาะ
ทางครอบครัวเพิ่นก็บ่มีเนาะเพิ่นก็ใช้รถไถทางตะกี้เนาะ
โดยแม่นแม่น
เดี๋ยวนี้ก็ถ้าว่าเราสั่งอยู่ไผลงมันก็อยู่นำเพิ่นเบิดแก่หั้นแก่นี่ก็
แม่น
ต้องคอยไปได้ต้องมีผู้จับได้
แม่นแม่นค่อย
ถึงทางที่ว่า
ๆดึงมาเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ โดยเนาะ
หลายคนอยู่ได้เลย
โดย หลายพอสมควรเนาะญาติพี่น้องเพิ่นก็
นี่ก็เป็นเครื่องของเพิ่นบ่เนาะ
แม่น
ทางมันก็แคบแน่ทางก็
โดย โดยพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฮอดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ยังตะพวง
หาเก็บอาไม้เลยเนาะแม่น
ไม่บ่ นี่ไปบ้างคนนั้นบ้างอีกเพิ่นเนาะ
ไปวางอ่าบอนที่เนี่ยโดยโดยแม่นแม่น ฮอดป่าเฮียบห้อยแล้วแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่เราก็ให้อยู่เนาะโอ้
ช่วยละเ
พี่สะใภ้พี่นาง
เอาว่าอีกแล้วสาลายเอ้ย ยังอีกแล้วสาลาย หาเว้นบ่สาลาย
สบายดีเด้อเนาะ
มาโอดิ
สบายดีว่าโอริ
มาส่งสการ
เจ้าคือถือเอามาหน่อยแท้ไม่คืนเจ้าน่ะ
โดย
นะเจ้าหน่อยกูมูแท้เจ้านะ
ไม่คืนกับไม่เทินซับ
อ่าไม่ไม่หายากบ่
เออไม่หายาก
ไม่หายากเนาะ
ข่อยได้ค่ะข่อยได้ ข่อยได้ข่อยได้
นิ่งปิ้นปิ้นนะ
อืม
เออ
โดยโดยโดย
เพราะว่าเฮามาเนี่ยเขาว่าเฮาให้นั่นทางเอื้อยเพิ่นสิเป็นห่วงเป็นใยแต่เพิ่นสิบ่ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้อล่ะเด้อ
แม่เพิ่นก็ไปสำบายได้เนาะ
โดย
เป็นกำลังใจได้อล่ะ โอ้ให้
เดี๋ยวน้องหนิงเพิ่นให้
งาม เพราะว่าเฮาก็บอกน้องนิงเพิ่นเนาะเขาว่าเฮาสิบวชนำคน เสียชีวิตแล้วนี่เขาว่าเพิ่นมานำแบบเพิ่นบวชแต่เพิ่นให้นำนี่ก็สิทำให้ทางผู้เสียชีวิตน่ะเป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นใยน่ะเนาะ
แม่นเพิ่นก็สิไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าก็แบบลำบากแบบ
แม่น
ค่อยเงียงทั้งหลังอะนะเพื่อนพี่น้องเนาะ
แม่น โดยโดย
มีแนวคะเนงเฮาก็ได้แนะนำน้องเพิ่นมาให้เข้มแข็งแน่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโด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 ย บุญให้ก่อนเพิ่นก็บุญให้ก่อนก่อนเพิ่นสิว่าง
โดย
ไผเข้านะ
เพิ่นก็เอาบุญให้เนาะเฮ้ย
เอาบุญให้น้องเพิ่น
แม่นแม่น
ให้น้องเพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
คือสันฟ้า
โอ้อยากได้น้ำล้างหน้า
โดยทางยาพอกับแม่ขาวก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
โตกันไม่ขาวเนาะ
โดย โดยขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อเนาะ โดย
สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ ไปอยู่บน
เนาะ
สบาย
อยู่บ่สนุกสบายเพิ่นแหละเนาะข้าวปลาบ่ได้ซื้อเพิ่นแหละเนาะโดย โดยสำหรับคลิปนี้สาวพวงก็สิขอตัวจบลงก่อนเนาะ ถ้าสาวพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแม่พี่น้องโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีเนาะโดย